การตื่นแต่เช้าอาจเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่ชอบเอาเสียเลย แต่คุณรู้ไหมว่า บรรยากาศเวลายามเช้าเนี่ยมันช่างโรแมนติก และน่าค้นหายิ่งนัก วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมได้มีโอกาสตื่นเช้ามาชมหมอกและแสงอาทิตย์ ผมขับรถจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สิ่งแรกที่จะทำในเวลาเช้าอย่างนี้ก็คือหาอะไรทานนั่นเองนะครับเช้านี้นะครับผมมาฝากท้องไว้ที่ครัวเวียดนามอาหารเช้านั่นเอง เป็นร้านอาหารที่หลายๆคนในจังหวัดบุรีรัมย์แนะนำว่าต้องมานะครับ เมนูที่ผมสั่งเนื่องจากมากันหลายคนนะครับ ก็จะมีความหลากหลาย สั่งมากันเยอะและการันตีได้ว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆครับเมื่อทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่แลนด์มาร์คของจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับที่แห่งนี้ก็คือวนอุทยานเขากระโดง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว รอบบริเวณปกคลุมไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าขนาดเล็ก โดยเฉพาะนกนานาชนิด วิธีการเดินทางขึ้นสู่ยอดเขากระโดง ก็ทำได้สองวิธีก็คือ ขับรถขึ้นไปบนยอดเขา และเดินขึ้นบันไดจำนวน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้นนั่นเอง เมื่อขึ้นไปสู่ยอดเขากระโดงแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระสุภัทรบพิตร พระพุทธรูปองค์ใหญ่คู่เมืองบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ ก็เป็นที่ที่ให้เราไปกราบไหว้สักการะขอพรครับ ถ้าเรามาเมืองบุรีรัมย์ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นเมืองบุรีรัมย์ได้ทั้งเมืองครับ ตอนนี้จะเดินลงเขากระโดงแล้วนะครับ แล้วก็จะมานับกันดูว่า บันไดของเขากระโดงเนี่ยมีกี่ขั้น ตอนขาขึ้นคือไม่ได้นับ ก็เลยจะนับตอนขาลง เดี๋ยวไปดูกัน ลงมาแล้วเหงื่อท่วมเลย นับได้ สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้น ซึ่งเพื่อนนับได้ไม่เท่ากัน ไม่รู้นับยังไง นับได้เท่านี้แหละ สองร้อยเก้าสิบห้า ขั้นก็เยอะมากแล้วนะ จบแล้วกับเขากระโดงนะ เดี๋ยวจะไปต่อที่สนามบอล ตอนนี้มาอยู่ที่สนามของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ สนามมีความอลังการมาก สวยงามมาก นี่ถ่ายให้ดู นะครับ ไปดูบรรยากาศกัน ออกจากสนามบอลนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพื่อไปเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ซึ่งเป็น โบราณสถานสำคัญที่ตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว สูงประมาณ สองร้อย เมตรจากพื้นราบ หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนั่นเองครับ ที่
ตอนนี้อยู่กันที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ เป็นปราสาทที่อยู่บนเขาพนมรุ้งนั่นเอง มีความสวยงามมากและมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยของโบราณ ซึ่งมันน่าแปลกใจมากว่า เฮ้ย ปราสาทใหญ่ๆอย่างนี้มันสามารถสร้างอยู่บนภูเขาได้ยังไง เราไปดูความอลังการของมัน
ปราสาทหินพนมรุ้งนี้สร้างขึ้นโดยมีรูปแบบของศิลปะเขมรที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่ง ความงดงามและความยิ่งใหญ่ของปราสาทแห่งนี้ปรากฏให้เห็นในรูปของงานสถาปัตยกรรม การจำหลักลวดลาย การเลือกทำเลที่ตั้งบนยอดเขาที่มีแผนผังตามแนวแกนที่มีองค์ประกอบของสิ่งก่อสร้างต่างๆ เรียงตัวกันเป็นแนวเส้นตรงพุ่งเข้าหาจุดศูนย์กลางคือปราสาทประธาน จากงานก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่นี้ชวนให้เกิดความสงสัยและความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งว่าคนในสมัยโบราณสามารถสร้างปราสาทหลังนี้ขึ้นมาได้อย่างไร เดินชมปราสาทกันสักพัก ก็เริ่มเหนื่อยและเริ่มหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารในร้านอาหารใกล้ๆจุดหมายสุดท้ายของเราวันนี้ นะครับ เราสั่งอาหารมา สองสาม อย่าง แต่ระหว่างที่นั่งอยู่นั้นนะครับ ได้กลิ่นของหมูกระทะโชยมา ก็เลยถามร้านว่าเขาขายหมูกระทะด้วยหรือเปล่า สุดท้ายมีหมูกระทะด้วย ก็เลย จัดหมูกระทะมาครับ ตอนเวลาประมาณบ่ายสอง กินหมูกระทะตอนอากาศร้อนๆนี้แปลกดีเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางอีกที่หนึ่งก็คือ ปราสาทหินเมืองต่ำนั่นเอง อยู่ใกล้ๆกับปราสาทหินพนมรุ้ง คือซื้อตั๋วรวมกันสองที่นะครับ ก็คือ สามสิบบาท ได้เที่ยวทั้งปราสาทหินเมืองต่ำและปราสาทหินพนมรุ้ง ก็หลังจากปราสาทหินพนมรุ้งเราก็มาถึงปราสาทหินเมืองต่ำแล้ว ที่นี่มันก็มีศิลปะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนจะสวย มากกว่าหรือน้อยกว่าต้องไปตัดสินด้วยตาของตัวเอง
ปราสาทหินเมืองต่ำ เป็นปราสาทหินที่อยู่ในอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู สร้างราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตามคติศาสนาฮินดู ปราสาทเมืองต่ำนั้นอยู่ไม่ไกลจากปราสาทหินพนมรุ้งเลยครับ ห่างกันประมาณไม่เกิน สิบ กิโลเมตร ด้านสถาปัตยกรรมในปราสาทเมืองต่ำนั้นได้รับการก่อสร้างด้วยฝีมือช่างในระดับช่างหลวง ไม่ด้อยไปกว่าปราสาทหินพนมรุ้งเลย ชื่อของปราสาทเมืองต่ำก็เข้าใจกันว่าเป็นการเปรียบเทียบกับเมืองสูงอย่างพนมรุ้งก็เป็นไปได้ เพราะว่าคำว่าเมืองต่ำนั้นหมายถึงพื้นที่ราบหรือพื้นที่ต่ำนั่นเอง
ปราสาทเมืองต่ำมีความสวยงามมากๆเลยนะ ดูนะ เดินเข้ามาใน ตัวปราสาท เออ ดูดิ มองออกไปตรงนี้ มองไปตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับ บึง เป็นบ่อน้ำที่อยู่ในปราสาท นะครับ มีความสวยงามมาก ดูดิ สวยมากๆจริง
และนี่ก็คือ one day trip นะครับ เที่ยวแบบจุกๆ กับจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองครับ ท้ายนี้ขอฝาก Channel PatScratch ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ